เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
จะปล่อยละเออจะปล่อยละ <laughs> ทีละเอาเริ่มปล่อยไหมเนี่ยหนึ่งสอง
สี่สามหนึ่งปล่อยเลยค่ะท่านนะคะ สาวไทยกว่าหกพันชีวิตนะคะ ตอนนี้นะคะ
ต้องจุดใจได้
ป้ายงานของเรานะคะ ขออนุญาตนำท่านสู่พิธีการต่อไปค่ะขอกราบนิมนต์พระคุณท่านเจ้าค่ะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติได้สำเร็จลงเป็นที่เรียบร้อยขอเจริญพรทุกท่านนะ แล้วก็จะได้ มอบป้ายพระสงฆ์พระสงฆ์นะ พระสงฆ์ยะถา โยม
นั่งลง
โยมวรพรก็มีขั้นตอนของการถวายผ้าป่า ในลำดับต่อไปขอเจริญพรนายเอกภพสุคน รองผู้ว่าการจังหวัด
โอ้ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
บังสุกูระ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุล
ผ้าบังสกุล
จีวร
จีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระ
จงรับ
พระบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลและนานเทอญ
สิ้นกาลและนานเทอญ
ก่อนทัน ถึงทางแท้พระองค์ ก่อนแล้ว